ตัวเมีย
จังให้ลงช่องนะ ตั้ง FC ดูดิว่าจะให้ชื่ออะไรดี
จังหวะที่ผมลงพรุ่งนี้ก็คงจะ
ยังไม่มี
จงมีชื่อเรียบร้อยแล้วมั้ง
จะลงวันนี้ไหม
เพราะยังไงเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องถามแน่ว่าชื่ออะไร
จานนั้นจะลงวันนี้ไหม
ลงตอนวันนี้ตอนเย็น
เออก็ตั้งดูให้ชื่ออะไรดี
ไอ้ตอนนี้เขากำลังขยับมาหาเรา กำลังขยับ
ถ้ามีชื่อที่ถูกใจผมอ่ะ ผมจะขอบคุณมากๆเลย ไม่มีอะไรให้หรอก
ไม่มีอะไรให้
ถ้ามีชื่อที่ถูกใจผมจะขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวเขากำลังจะขึ้นมาบังผมจับได้ใช่ไหมนี่
จับเลยจับได้จานอยู่เลสอยู่ตลอดใช่ไหมอ่ะ
เข้า เสื้อเยอะอะไรยังวะเดี๋ยว เขาเสื้อเยอะเลย
สมองไหม
บิ๊ก
อ๋อไม่เป็นไร
เขากำลังจะปีนออกจากกรง
ดันมันลงไปแล้วกันแล้วก็
โอ้ เล็บคมกรุบเลย
นั่นตัดแล้วนะ
นั่นตัดแล้วด้วย
ตัดเมื่อวานซื้อเอง
ตัดเมื่อวานซืน
เล็บเด็กมันยาวไว้
นี่มันเล็บหรือถั่วงอกเนี่ยมันยาวไปจัง
เอาไว้
นี่เขากำลังพยายามตะเกียกตะกายข้ามเข้ามา
นั่นแหละแค่ไหนวัน
ขึ้นมาได้แล้ว
วันหนึ่งพี่ วันหนึ่ง
โคตรสร้างบาดแผล
ดันนั้นลงไปนะ
กำลังมา เขาพยายามอย่างสุดๆ เขาน่าจะเห็นคนแล้ว มันมีเสียงมันมีเสียง เป็นเพศเมียแต่ไม่มีชื่อทำไงดีอ่ะ ชื่ออะไรดีอ่ะเรา เอามือค้างมือค้างเอา ตัวโตอุดมสมบูรณ์ดีนะฮะ
ชื่อแรริงกิตเปโซ ชื่ออะไรดีอ่ะ ผมตัวเช้าที่ชื่อไม่มีเกียร์
ไม่มีชื่อที่
จะตั้ง ไอ้นุ่นชื่อดอลลาร์ยูโรจะตั้งมันว่าปอนด์นี่แต่เราไม่รู้ว่ามันรู้เขาเรียกอะไรพาวไหม
พาว
พาว
ยังไม่มีชื่อนะครับ
ไม่มีชื่อที่
มีคำวันที่
เปิดกล้องตัวเช้า
10วันอาทิตย์ที่10 พ.ศ. 2567 หรือ 2024 น้องมีอายุอยู่ที่ 28 วัน หายใจคล่องมาก
ยังไม่มีชื่อครับใครใจดีตั้งชื่อให้หน่อยสิ
มีเล็บ มีเล็บด้วย เดี๋ยวมันจะคมน่าดู มีสีผิวที่จาง ไม่ได้เข้มมาก เคลื่อนไหวได้ดี ตอนนี้กำลังขยับในตัวเขาเอง หูจะเล็กกว่าหัวครับตอนนี้แต่สักพักหัวจะเล็กกว่าหู เพราะหูใหญ่ ชื่อยังไม่มี เพศอะไรครับบางลิฟนี่ ผู้หรือเมีย
นี่แหละตรงงับเรือเลยเหมือนกัน
โอ้งับดีมากเลย
นี่ว่ามีน้องมา
ตอนนี้ระหว่างพ่อเล็บกำลัง ชงนมอยู่ก็ได้เก็บวิดีโอไว้ น้องเกิด28 วัน อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 เดือน อุ๊ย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 
เสียงอะไรเป็นไหม
งุดหงิดงุดหงิด ไม่ได้ตั้งใจ ไป เราจะออกมาให้ได้นะฮะ ไปก่อน
ตายแบบตายเลยเราพูดดีเลยตอนนี้
วันนี้แค่นี้ก่อน นางแข็งแรงมาก ตาโอเคไหมครับตอนนี้
ยังเห็นไม่ชัด แต่เริ่มนะเริ่มนั่นแหละอันนั้น
หูดีแล้ว
จำเสียง ได้
จำเสียงได้ ตะโกน
โอเคอยู่มุมนั้นแหละ